สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้จะพามาปลูกผักแพวในกระถาง การปลูกหรือการขยายพันธุ์ผักแพวส่วนมากฝนก็ใช้วิธี การเด็ดยอดก็เสียบกิ่งลงดินได้เลย บางคนอาจจะเอาไปชำไว้ก่อน ผักแพวจะขยายพันธุ์ได้ง่าย สามารถปลูกได้ง่ายมากเลยจ้าเดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีการขยายพันธุ์วิธีการปลูกกันจ้า มื้อนี้จะพามาปลูกขยายพันธุ์ปักชำลงดิน สามารถเด็ดยอดหรือเอาต้นตอปลูกลงในดินได้เลย หรือเพื่อนๆจะนำไปชำไว้ก่อนก็ได้ แต่ส่วนตัวฝนน่ะเอาเสียบลงดินในกระถางเลยจ้าเพราะว่ามันปลูกง่ายมากๆเลยจ้า เพราะว่าดินที่บ้านฝนจะหมักไว้ก่อน แล้วก่อนปลูกฝนจะผสมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ฝนเฮ็ดไว้ตลอด เดี๋ยวคลิปหน้าฝนจะมาลงวิธีการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อจ้า ดินที่ฝนใส่ปลูกส่วนมากฝนจะใส่ดินที่ฝนหมักไว้ ก่อนลงกระถางฝนจะผสมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก่อนถึงลงกระถาง มื้อนี้ฝนจะปลูกจะขยายพันธุ์สองกระถางเด้อจ้า เพราะว่าที่บ้านมันมีหลายแล้วค่ะ เอาไว้ปลูกอย่างอื่น ตอนนี้ฝนก็มีผักแพวประมาณสี่ห้ากระถางเลยจ้าเพื่อนๆ ยิ่งเด็ดยิ่งแตกมื้อนี้จะพามาตัดยอดตัดกิ่งมันเสียบ ต่อให้เขาบ่มีฮากเขาก็สามารถเกิดได้จ้า เพราะว่าเขาปลูกง่ายมากเลยจ้า เพราะว่าดินที่เราปลูกก็เป็นดินหมักแถมผสมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ผสมกับน้ำให้มันเปียกชื้น ปลูกง่ายๆ ปลูกติดบ้านไว้เขามีสรรพคุณทางยา ผักแพวจะช่วยลดลมจุกเสียดแน่นท้อง และเจริญอาหารสามารถนำไปกินกับก้อยกับลาบได้ บ่จำเป็นต้องเอาไปชำก็ได้เด้อจ้าต่อให้บ่มีฮาก เป็นกิ่งพันธุ์ที่ดีๆยิ่งติดง่ายจ้า ยิ่งซื้อมาจากตลาดยิ่งบ่แน่ใจ ถ้าจะให้ดีซื้อกิ่งพันธุ์จากที่ขายต้นไม้ดีกว่า ถ้าอยากให้เขาอยู่กับเรานานๆเราก็ต้องเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้เขาบ่อยๆ เพราะว่าถ้าหากเขาเต็มกระถางแล้วต้นเขาจะโทรม มื้อนี้ก็ปลูกได้สองกระถางก็เรียบร้อยแล้วจ้า ก็รดน้ำให้เขาก็เก็บเขาไว้ในที่ร่มก่อน อีกมื้อสองมื้อเขายกออกมาเขาโดนแสงแดดอ่อนๆ ผักแพวปลูกง่ายกินแซ่บเพื่อนๆมีผักแพวจักกระถางกัน ก็คอมเมนต์มาบอกฝนแหน่เด้อจ้า เพื่อนๆคนไหนที่บ่ทันมีผักแพวก็หามาปลูกใส่กระถางไว้กินเด้อจ้า เพราะว่ามันปลูกง่ายมากเลยจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้จั่งใดก็เอาไว้แค่นี้เนาะจ้าเพื่อนๆจั่งใดก็สวัสดีค่ะเพื่อนๆ